สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi channel ครับ เรายังอยู่กับ How to ใช้กล้องพานาอย่างง่ายนะครับ มือใหม่กับงานวิดีโอ EP 8 รอบนี้เราจะสอนวิธีแยกการตั้งค่าภาพนิ่งกับวิดีโอเราเจอปัญหากันไหมเราเซตภาพนิ่งไว้ แล้วเราเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอปุ๊บค่านั้นมันตามมา เราอยากแยกการตั้งค่าออกจากกัน หมุนไปที่โหมด M ก็ค่าหนึ่งหมุนไปที่โหมดวิดีโอ M ก็ค่าหนึ่ง ทำยังไงดูครับ เอาอธิบายสั้นๆก่อนนะ สมมติตอนแรกนะครับ ผมอยู่ที่โหมด M M คือภาพนิ่ง แล้วผมตั้งค่าภาพนิ่ง สมมุติว่าผมตั้งเป็นผมตั้ง Photo Style นะครับ การถ่ายภาพน้องฟ้าเนี่ย ผมตั้งเป็น Leica monochrome ก็ได้สีเทามาเลยนะครับ Speed Shutter ผมตั้งเป็นสักประมาณแบบ 30 ISO 100 นี่ต้องการโทนนี้เลย โทนอะไรก็ไม่รู้อะ F นะครับ F4 เลย เวลาถ่ายมันจะได้แบบเขาเรียกว่ามี motion blur ขยับเข้าไปหน่อย ทีนี้ลองฟ้าลองโบกมือแบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมแชะ มันก็จะได้ภาพที่มีสไตล์มือเบอร์ภาพสไตล์เก่าแบบนี้แบบที่ 1 แล้วผมอยากจะเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ผมก็หมุนมาที่โหมดวิดีโอ M ปั๊บ ภาพยังคงเป็น monochrome อยู่ <laughs> ปัญหาคือมันเสียเวลาผมไม่อยากจะใช้ monochrome แล้ว speed เป็น 30 เนี้ยไม่ได้ speed ผมต้องเป็น100เดี๋ยวไฟกระพริบนะครับISO ผมตั้ง 400 800 อย่างเงี้ย แล้วเวลาถ่ายวิดีโอผมอยากตั้ง f 1.8 ISO เนี่ยลดต่ำลงมาเราไม่ได้ต้องการ monochrome ผมต้องการแบบ standard ธรรมดา แบบนี้นี่คือวิดีโอ standard ธรรมดา นี่คืออย่างที่ควรจะเป็นนะครับ ทีนี้พอผมจะกลับไปถ่ายภาพ monochrome เหมือนเดิมเนี่ย ผมหมุนมาที่โหมด M ผมหมุนที่โหมด M อีกปุ๊บ มันไม่ใช่ monochrome แล้ว ผมก็ต้องมานั่งเปลี่ยนตัวเนี่ย ไอตัว Photo Style เนี่ยเป็น monochrome Leica อีกรอบหนึ่งเนี่ยมันเสียเวลา วิธีตั้งค่าให้มันแยกออกจากกันนะครับ ก็คือเข้าเมนูครับ แล้วมาที่นี่ Setting ตรงนี้เป็นรูปฟันเฟือง รูปฟันเฟืองแล้วเราก็เลื่อนลงมาเลื่อนขึ้นไปก่อน นี่เลื่อนขึ้นไปอันบนสุดนะครับ รูปฟันเฟือง Image Quality อันเนี้ยเลื่อนขวามาครับปึ๊บมันจะมีคำว่า Creative Video Combine Set กดเข้าไป อันเนี้ยจะเป็นตัวที่บอกว่า Speed Shutter F ISO White Balance เนี่ยในโหมดภาพนิ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นวิดีโออันไหนบ้าง หรือว่าเราจะแยกกับวิดีโออันไหนบ้าง เรากดเข้าไปครับ ติ๊กเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นวิดีโอ เราจะแยก Speed Shutter F ISO Exposure Comp เนี่ยวิดีโอออกจากภาพนิ่งนะครับ White Balance ก็ออกจากภาพนิ่ง Photo Style ก็ออกจากภาพนิ่งปึ๊บ Metering Mode กับ A Mode ใช้เหมือนกันแล้วกันนะสมมติ 3 ค่านี้แยกออกจากกันก็คือวิดีโอค่าหนึ่งภาพนิ่งค่าหนึ่งทีนี้ผมขอตั้งค่าวิดีโอกับภาพนิ่งให้มันไม่เหมือนกันเลยนะ สมมติว่าภาพนิ่งผมตั้งเป็นปึ๊บ Leica monochrome นะครับ speed ลดลงไปเหลือ 30 F ตั้งไปที่ F 4 สไตล์นี้ Leica monochrome ISO เพิ่มไป 400 F ลดลงมา 5.6 ประมาณนี้นี่คือภาพนิ่ง ทีนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นวิดีโอครับ ไปที่โหมดวิดีโอปุ๊บวิดีโอ M นะ มันยังคงเป็นสีขาวดำอยู่เอาไม่เป็นไรตั้งใหม่วิดีโอเนี่ยผมอยากจะถ่ายเป็นสี standard ธรรมดาเนี่ยแหละ speed shutter ผมตั้งไว้ที่ 100 ISO ผมตั้งไว้ที่ 250 F ต่ำสุด 1.8 นะครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมหมุนวิดีโอกับภาพนิ่งนะ ผมหมุนไปที่โหมด M ปุ๊บ มันยังคงเป็น monochrome และ F ก็คือ 5.6 speed 30 ISO 400 เห็นไหมเห็นตรงนี้นะ แล้วผมหมุนมาที่โหมดวิดีโอ M ปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็น speed 100 F 1.8 ISO 250 Photo Style ก็ไม่ใช่ monochrome นะ เป็น standard แค่นี้ก็แยกกันแล้ว พูดง่ายๆก็คือเข้าไปที่เมนูนะครับ รูปฟันเฟือง แล้วก็ไปที่ Creative Video Combine Set นะครับ แล้วก็เลือกเอา ตรงนี้มันจะเลือกเป็นภาพนิ่งภาพนิ่งโหมดตอนแรกนะ เราก็เปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอแค่นั้นแหละว่าเราจะให้มันต่างจากวิดีโออันไหนบ้าง หมวดไหนบ้างนะครับ ปกติผมก็ใช้ 3 ค่านี้ จบ
แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง Asayhi เนี่ยเป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoomcamera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด Asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoomcamera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด Asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ
นานๆ Asayhi จะทำคลิปสั้นทีนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้เดี๋ยวทำเพิ่มให้นะครับ สวัสดีครับ